สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันเกิดของลุงและก็ตรงกับวันวาเลนไทน์ ป้าก็ทำเค้กสองชิ้น อีกชิ้นหนึ่งก็แกเอาไปให้เพื่อนที่ทำงาน แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็ทำกินเองที่บ้าน ป้าจะทำเค้กใบเตย น้ำหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ใบเตยสอง สองใบ เป็นใบเตยแช่แข็ง ปั่นเสร็จแล้วป้าจะกรองเอาแค่เจ็ดสิบกรัม ขั้นตอนต่อไปก็ส่วนผสมของแป้งก็ไข่ น้ำตาล เกลือ คนให้ไข่เปลี่ยนสี ตามด้วยนมสด น้ำมันพืช น้ำใบเตย คนไปให้เข้ากัน แล้วก็ใส่กลิ่นใบเตยไปนิดนึง ป้าจะร่อนแป้งกับผงฟูลงไป แต่จริงๆแล้วป้าร่อนไว้แล้วสองครั้ง เนี่ยเป็นครั้งที่สาม ป้ากลัวมันไม่ขึ้น ป้าใช้แป้งที่เขาทำขนมปังธรรมดา กลัวมันไม่ขึ้น คนจนมองไม่เห็นเม็ดแป้ง ป้าจะตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบ แล้วก็ใส่ครีมออฟทาร์ทาร์ หลังจากนั้นป้าก็จะทยอยใส่น้ำตาล ทยอยใส่จนหมดนะ จำไม่ได้ด้วยว่าใส่ไปกี่ครั้ง เมื่อน้ำตาลหมดก็เริ่มตีสปีดสูงจนเอ่อไข่ขาวเราตั้งยอดอ่อน ลักษณะแบบนี้ ตีสปีดต่ำประมาณ สามสิบ วิตัดฟองอากาศ ทยอยใส่ไข่ขาวลงไปผสม ป้าจะใช้ตะกร้อมือคนเลยนะ เพราะว่าป้าถนัดแบบนี้ จะแบ่งใส่สามครั้งหรือสี่ครั้งก็ได้นะ แล้วแต่ปริมาณของ ของส่วนผสมของเรา วิธีการคนก็เหมือนทั่วๆไปคือตะล่อมเข้ามาหาตัวเรา แล้วก็คนแบบเบามือ ใช้พายเอ่อตะล่อมอีกครั้งหนึ่ง ดูข้างล่างเผื่อมีแป้งตกค้าง นำส่วนผสมไปเทลงในถาดที่รองด้วยกระดาษไขไว้แล้ว ใช้พายเขี่ยส่วนผสม ให้เข้ามุม แล้วก็เขี่ยให้เสมอ ใช้ไม้แหลม คนๆไล่ฟองอากาศ เคาะ สองถึงสาม ครั้งเบาๆ อบไฟบนล่าง เอ่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม นาที ทิ้งไว้ให้เย็นสักพักแล้วก็ เอากระดาษออก หลังจากนั้นป้าก็ตัดขอบออก ทั้งสี่ด้าน จะได้ดูสวย แบ่งเป็นสี่ชิ้น กะกะเอา วันนี้ป้าใช้ครีมชีส ที่บ้านไม่มีเอ่อวิปปิ้งครีมหมด ครีมชีสเนี่ยจะตียากหน่อย ค่อยๆตีเอ่อ speed ต่ำไปก่อน น้ำตาลละลาย ครีมชีสเริ่มฟูก็เร่ง speed จากนั้นป้าก็จะเติมครีมวานิลาไปหนึ่งถ้วยตวง ตีพอเข้ากัน ก็นำแผ่นเค้กที่เราตัดไว้อะนะ มาวางลงบนภาชนะ แล้วก็ใช้ครีมมาปาดให้ทั่ว ทำจนครบสี่แผ่น วางก็ไม่ค่อยจะตรงเลย ก็ มีคนมาเปลี่ยนถาดให้ป้าด้วยนะ บอกว่าถาดไม่สวย ว่าซ่าน ครีมมันจะดูเหลวๆนะ แต่เวลาเราไปแช่ตู้เย็นเซ็ตตัวมันก็จะแข็งขึ้น ผลไม้มีอะไรก็วางลงไป หลังจากนั้นป้าก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ให้มัน เซ็ตตัวก่อน เขาบอกว่า ฉันเปลี่ยนจานนะมันไม่สวย เอาตามสบายอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยน ก็อร่อยแล้วก็เพิ่มความอ้วนไปในตัว อืม เค้กก็เรียบร้อยไปตั้งแต่วันที่สิบสี่ ส่วนคลิปก็ตามมาทีหลัง ป้านัทขอบคุณที่ติดตาม และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้านัทด้วย สวัสดีค่ะ